สวัสดี สวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อวานนี้เราเรียนเรื่องคำขวัญวันเด็กไป เด็กๆจำได้ไหมคะว่าคำขวัญวันเด็กคืออะไรคะ นี่ค่ะเด็กๆ คำขวัญวันเด็กนะคะ คือ รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคมนั่นเอง ถ้าเด็กๆคนไหนปฏิบัติตามคำขวัญวันเด็ก ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้นะคะ เด็กๆก็จะเป็นเด็กดี และชีวิตของเด็กๆก็จะดีมากเลยนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูเบลนะคะก็มีหน้าที่ของเด็กๆ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ หนึ่ง นั่นก็คือตั้งใจเรียน เด็กๆต้องตั้งใจเรียนนะคะ ไม่ดื้อไม่ซนกับคุณครู ต้องตั้งใจเรียนหนังสือ เพราะว่าการเรียนนะคะจะทำให้เด็กๆนะคะ มีความรู้ และความรู้นะคะจะทำให้เด็กๆประสบผลสำเร็จภายภาคหน้านั่นเองค่ะ หน้าที่ของเด็กต่อมานะคะ นั่นก็คือ เชื่อฟังผู้ใหญ่ เด็กๆนะคะต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย รวมกระทั่งคุณครูนะคะเด็กๆ เพราะการเชื่อฟังผู้ใหญ่นั้นนะคะ จะทำให้เด็กๆได้ดีนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆ นั่นก็คือ การพูดจาไพเราะ เด็กๆนะคะต้องพูดจาให้ไพเราะนะคะ พูดจาไพเราะกับคุณครู พ่อแม่ ตายายหรือปู่ย่านะคะเด็กๆ เช่น คำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ขอโทษค่ะ และขอโทษครับ สิ่งเหล่านี้นะคะเด็กๆจะทำให้เด็กๆนะคะ ดูเป็นเด็กที่น่ารักนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูเบลนะคะ ก็มีเพลงมาให้เด็กๆได้ฟังก่อนที่จะไปทำกิจกรรมกับคุณครูเอิญด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฟังเพลง เมื่อเพลงจบ เราไปทำกิจกรรมกับคุณครูเอิญกันเลยนะคะ เด็กๆ ไปกันเลยค่ะ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คลาน แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากาหารให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญเด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คลาน แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากาหารให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
กิจกรรมศิลปะ อุปกรณ์มีดังนี้ กระดาษ เอ สี่ สีเทียน กาวค่ะ กรรไกร และใบไม้ค่ะเด็กๆ ใบไม้เด็กๆสามารถเก็บได้ตามแถวบ้านได้เลยนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นเลยเราจะมาวาดรูปหน้าเด็กกันนะคะ ครูเอิญจะวาดเป็นหน้าเด็กผู้ชายนั่นเอง แต่เราจะไม่วาดแบบปกตินะคะ คือเราจะวาดแบบกลับหัวนั่นเอง ฝึกสมาธินะคะเด็กๆ เรียบร้อยแล้วเราก็มาเริ่มระบายสีกันเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆสามารถเลือกระบายสีตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ ครูเอิญจะเลือกเป็นเสื้อสีส้ม กางเกงสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ พอเราระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาแปะผมให้เด็กน้อยของเรากันค่ะ นั่นก็คือการนำใบไม้มาแปะเป็นผมนั่นเองค่ะ มาเริ่มแปะกันเลยค่ะเด็กๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กผู้ชายของครูเอิญ ถ้าเด็กๆทำกันเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งมาอวดครูเอิญกันในไลน์ด้วยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ